เครือข่ายที่จะรวยต้องมี สาม หัวข้อ ชวนลูกทีมแล้วลูกทีมทำต่อยอดไปเรื่อยๆไม่เลิก สมัครแล้วมีแต่ได้ไม่ต้องกินไม่ต้องใช้ให้เสียเงิน บางคนต้องซื้อของจนหมดตัว เมื่อไม่ต้องเสียเขาก็ไม่เลิก รายได้ต้องไว เห็นผลเลยในแต่ละวัน สมัครง่ายทุกที่ ไม่ต้องรอซื้อของ ไม่ต้องรอสาขาก็ทำงานได้ ค่าคอมจ่ายเป็นวินาที ถ้าอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย หากไม่มี สาม ข้อนี้ก็อย่าไปทำให้เสียเวลา โดยการทำงานนะครับ คนที่ขายแรงงานไม่ใช่คนที่รวยนะครับ คนที่รวยคือคนที่ซื้อแรงงาน หากเราจะเปิดร้านขายสินค้าก็ต้องลงทุนสูง แล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ การสร้างเครือข่ายขายตรงต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการวิ่งส่งสินค้าบริการให้กับทีมงาน แต่ถ้าเป็นเครือข่ายระบบออนไลน์ไม่ต้องวิ่งส่งของเลยครับ ข่าวดี ตอนนี้โทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถนำมาติดตั้งโปรแกรมรับรายได้ทางโทรศัพท์ได้แล้ว ข้อดีก็คือสามารถเติมเงินของตัวเราเองได้นะครับ เติมเงินให้ญาติเพื่อนพี่น้องที่เงินหมดนะครับ ได้ทุกระบบทุกเครือข่าย โทรศัพท์ของเราเองก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถต่างๆได้ ชำระบิลได้เป็น หนึ่งร้อย รายการนะครับ ถ้าเราเห็นดีและบอกต่อ เราจะได้เงินโทรฟรีอีกด้วย เมื่อเราแนะนำเพื่อนติดตั้งระบบหนึ่งท่านนะครับ เราได้เงินโทรฟรี สองร้อย บาท เมื่อเราแนะนำเพื่อนติดตั้งระบบ สอง ท่านนะครับ จะได้เงินโทรฟรีถึง หกร้อย บาท ถ้าโทรไม่หมดแปลงเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้ทันทีครับ Good Top Up One Stop Service ออนไลน์หรือว่าระบบ โอ เอส โอ เป็นปรากฏการณ์ใหม่กับระบบบริการส่วนบุคคล เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ง่ายๆให้ภาคประชาชนนะครับ กับบริการที่ล้ำหน้าโดย Good Topup เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ว่าถ้าคุณจะลงทุนกับตู้เติมเงินสักตู้หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหน คุณต้องมีเงินทุนประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท แต่กับ Good Topup นะครับ แค่มีระบบ โอ เอส โอ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณเติมเงินได้ทั้งมือถือ ซื้อบัตรเกม ชำระบิลต่างๆ จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้ครับ ความเสี่ยงของตู้เติมเงินก็คือ ถ้าเครื่องช็อตไฟดับโจรงัดตู้นะครับ คุณก็เป็นความเสียหาย หลัง ห้า ปีหมดประกันก็ต้องหาเงินซ่อมตู้ สร้างผลรายได้กำไรน้อยแค่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทต่อเดือน แต่กับระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ความเสี่ยงต่ำหรือแทบไม่มีเลยนะครับ ใช้ได้ตลอดชีพ ไม่ต้องกลัวระบบเสีย ไม่ต้องกลัวซ่อม ไม่ต้องกลัวโจรงัดตู้ สร้างผลกำไรได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เครื่องมือที่ใช้ทำรายการผ่านระบบของ โอ เอส โอ นะครับ แค่คุณมีมือถือเครื่องละ สองหรือ สามร้อย บาท มีคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับ หรือจะไม่มีก็ได้ มีสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งหรือจะไม่มีก็ได้ จะมีหน้าร้านหรือไม่มี จะมีทำเลหรือไม่มี คุณก็ทำระบบกับ โอ เอส โอ ได้ครับ นี่ครับ เมื่อเรามีการติดต่อเข้าในส่วนของศูนย์ข้อมูลนะครับ ระบบก็จะทำการสั่งงานเข้าเซิร์ฟเวอร์ เพื่อเติมเงินและชำระบิลต่างๆให้กับคุณ เป็นไงครับ สะดวกสบายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณได้จริงๆ ที่ตั้งของบริษัท Good Topup นะครับ เราอยู่ในสถาบันการศึกษาเลยครับ อยู่ที่อาคารเรียนรวมและศูนย์วัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ การที่เราเข้าไปเปิดอยู่ในสถาบันการศึกษาได้ เราก็ต้องได้รับการตรวจสอบ ตรวจเช็คอย่างเข้มงวดมาแล้ว เพราะเรามีหลักสูตรการเรียนการสอนให้กับสถาบันนี้ด้วย อันนี้เป็นคณะผู้บริหารของ Good Topup นะครับ ก็มีดังที่เห็นตามในรูปนี้ ระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup มีการจดลิขสิทธิ์ประเภทวรรณกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ เรามีระบบเป็นของตัวเอง แล้วก็จดสิทธิบัตรครบถ้วนนะครับ ตัวของบริษัทก็มีการจดทะเบียนการค้า จดทะเบียนบริษัทครบถ้วน และล่าสุดในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด นี้ เราจะได้เอกสารสิทธิ์ในเรื่องของการยื่นสคบมาเรียบร้อยแล้วด้วย การซื้อระบบ โอ เอส โอ ผู้ซื้อต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สามารถซื้อได้ สี่ รูปแบบ คือ จี หนึ่ง จนถึง จี สี่ ตามราคาที่เห็นในรูปภาพนี้ ซื้อในนามบุคคลหรือว่านิติบุคคลก็ได้ เจ้าของระบบได้สิทธิ์เป็นสมาชิก Good Topup ตลอดชีพ และโอนเป็นมรดกให้ทายาทได้ โอกาสสร้างรายได้ แปด ช่องทางนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน รายได้ทางแรกนะครับ เราเติมเงินให้ใครก็ได้ เราจะได้ส่วนลดทันทีนะครับ โดยการโทรเข้าระบบตอบรับอัตโนมัตินะครับ โทรฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เติมได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับ เปรียบเทียบครับ รับส่วนลดแบบตนเองก็จะได้ส่วนลดในรูปแบบที่เห็นนี้ แต่ว่าชาว Good Topup ของเราชอบแบบที่สองมากกว่าครับ รับส่วนลดตัวเองน้อยหน่อย แต่ว่าได้รับเงินปันผลจากทุกๆสายงานที่อยู่ใต้ล่างท่านครับ ไม่ต้องอาศัยตู้ ไม่ต้องมานั่งขูดบัตรเติมเงิน นอนอยู่บนที่นอนก็สามารถทำงานได้ด้วยระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup รายได้จากการซื้อพรบนะครับ สำหรับท่านที่มีรถนะครับ ซื้อพรบก็จะได้ส่วนลดในระบบทันที และยังเอาไปรับชำระบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งได้ด้วย รายได้ทางที่สองนะครับ ค่าแนะนำหกชั้น จุดนี้ผมจะยกตัวอย่างจาก จี สอง ที่เป็นค่าสมัครที่ สองพัน บาทนะครับ เมื่อมีการแนะนำลูกตรงนะครับ ท่านจะได้รับค่าแนะนำโดยตรงอยู่ที่ สองร้อย บาท และถ้าลูกท่านมีการไปแนะนำเพื่อนนะครับ หรือว่าคนรู้จักนะครับ ลึกลงไปอีก หก ชั้นสายงาน ท่านได้ด้วย ยี่สิบ บาท มองภาพนะครับ มีการแนะนำคุณ A คุณได้แล้วนะครับ สองร้อย คุณ A ไปแนะนำคุณ B คุณได้ด้วยครับ ยี่สิบ คุณ B ไปแนะนำเรื่อยๆนะครับ C D E F คุณได้ด้วยครับ ยี่สิบ บาท ลึกไป หก ชั้นสายงาน แล้วก็จ่ายแบบ real time นะครับ คือคำนวณให้ทุกครั้งที่คุณมีการกรอกการสมัครเข้ามาเลยทีเดียว มองภาพง่ายๆนะครับ ถ้าคุณมีการแนะนำตรงนะครับ คุณได้แล้ว สองร้อย บาท มีการแนะนำสัก สิบ ท่าน คุณก็ได้แล้ว สองพัน บาท ลูกๆของท่านไปแนะนำ สิบ ท่านเพิ่มเหมือนกันนะครับ คุณได้ท่านละ ยี่สิบ บาท เขาแนะนำมาเป็นร้อยคน คุณก็ได้แล้วครับ สองพัน บาท ลึกลงไปเรื่อยๆครับ จนถึงชั้นรวย ถ้ามีสมาชิกกว่า หนึ่งล้านคน คุณได้คนละ ยี่สิบ บาท ก็เท่ากับว่าได้ไปแล้วครับ ยี่สิบ ล้านบาท และรายได้ทางที่สามนะครับ ค่าจับคู่ ขอยกตัวอย่างจาก จี สอง ที่การสมัคร สองพัน บาทเช่นเดิม เมื่อมีการสร้างสายงานซ้ายและขวานะครับ ก็จะมีค่าจับคู่เกิดขึ้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าร้อย บาท เมื่อมีการทำคะแนนได้สูงสุดต่อวันนะครับ คิดเป็นเงินก็คือ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อวัน หรือ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน ที่สำคัญนะครับ คำนวณทุกวันตอนเที่ยงคืน ไม่ต้องรอตัดรอบ ไม่ต้องรอไตรมาส ไม่ต้องรอ สิบห้า วัน หรือว่าไม่ต้องรอทุกสิ้นเดือนครับ คะแนนส่วนที่เหลือยกไปคำนวณในวันถัดไป ไม่มีการตัดทิ้ง ยกตัวอย่างที่ จี สี่ บ้างนะครับ กับการสมัครแบบ สี่พันห้าร้อย บาท ว่ามีอะไรที่ได้มากกว่า มีการสร้างสายงานเช่นกันนะครับ เกิดการจับคู่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท คะแนนที่ได้จะสามารถสร้างได้สูงสุดถึง สองหมื่น คะแนนต่อวัน คิดเป็นเงินก็คือมีรายได้สูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่า สามแสน บาทต่อเดือนครับ แน่นอนว่าคำนวณทุกๆเที่ยงคืนเช่นเดิม คะแนนส่วนเหลือก็คำนวณไปวันถัดไปครับ รายได้ทางที่สี่ ค่าบริหารทีมลึก ห้า ชั้นนะครับ ตัวอย่างจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อลูกทีมใน ห้า ชั้นสายงานของท่านมีการเกิดรายได้ คุณจะได้ด้วย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มองภาพนะครับ ผมมีการแนะนำคุณ ซี คุณ ซี สร้างสายงานนะครับ คุณ ซี ได้เงินค่าแนะนำมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผมได้ด้วย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สามจุดเจ็ดห้า บาทมาที่ตัวผม ถ้าเกิดคุณ ซี มีการสร้างสายงานสูงสุดนะครับต่อวัน จนมีรายได้วันละ หนึ่งหมื่น บาท ผมได้ด้วย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่ากับว่า สองร้อยห้าสิบ มาที่ตัวผม และแน่นอน คำนวณทุกวันตอนเที่ยงคืนเหมือนเดิม มองอีกภาพหนึ่งนะครับ ถ้าลูกทีมเราตีว่ามีรายได้วันละร้อยนะครับต่อท่าน ถ้าคุณมีลูกทีมนะครับหนึ่งท่าน เขามี หนึ่งร้อย บาท คุณก็ได้ด้วย สองบาทห้าสิบ ถ้าเขามีรายได้ หนึ่งพัน บาท คุณก็ได้ ยี่สิบห้า บาท มี หนึ่งหมื่น ก็ได้ สองร้อยห้าสิบ แล้วถ้าท่านมีลูกทีม หนึ่งแสน คน ทุกคนมีรายได้คนละ หนึ่งพัน บาท ต่อเดือนคุณมีรายได้เลยนะครับ สองล้านห้าแสน บาท ลึกลงไปนะครับ รายได้ทางที่ห้า เงินปันผลลึก หก ชั้นนะครับ ตัวอย่างจากการปันผลจากการเติมเงินมือถือ มีการสร้างสายงานลงมา หก ชั้นลึกนะครับ คุณซีเติมเงินมือถือให้ตัวเอง หนึ่งร้อย บาท คุณซีก็ได้ส่วนลดให้ตัวเองไปแล้วนะครับ ที่เหลือขึ้นมาอีก ห้า ชั้นถึง หก ชั้นสายงานที่เห็นนี้ก็ได้อีกด้วยคนละ ยี่สิบ สตางค์ครับ มองภาพว่าถ้ามีสมาชิกใต้สายงานคุณโดยตรงเนี่ย หนึ่งแสน ท่าน เติมเงินคนละ หนึ่งร้อย บาท ท่านก็ได้ด้วยแล้วนะครับ สองหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเติมต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าระบบของ Good Topup ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องตุนยอด ไม่ต้องรักษาคะแนนครับ มองภาพนะครับ ถ้าชั้นของท่านมี สิบ คน เติมเงินมาสักคนละร้อยท่านก็ได้แล้ว สอง บาทนะครับ ลึกลงไปจนถึงชั้นรวยถ้ามี หนึ่งล้านคน เติมคนละร้อยเช่นกันนะครับ ท่านได้แล้ว สองแสน บาท ส่วนตัวท่านเองเติมเงินก็ได้ส่วนลดทันทีครับในระบบ ทุกครั้งที่ลูกทีมมีการเติมเงินนะครับ ระบบจะปันผลให้เราทันทีครับ ไม่ต้องรอทุกสิ้นเดือน ไม่ต้องรอทุก สิบห้า วันครับ ปันผลให้กันเป็นวินาทีกันเลยทีเดียว ตัวอย่างรายได้จากการชำระบิลนะครับ บอกแล้วไงครับว่าเรามีรายได้เยอะครับ สร้างสายงานมา หก ท่านเช่นเดิมนะครับ คุณซีนะครับมีการจ่ายค่าไฟนะครับ คุณซีก็ได้รับเรื่องของความสะดวกสบายประหยัดเวลา ลึกขึ้นมานะครับ ทุกคนได้ด้วยนะครับ บิลละ ห้าสิบ สตางค์ ถ้ามีสมาชิก หนึ่งแสน คนนะครับ ชำระแค่เดือนละบิลนะครับ จริงๆก็มีทั้งค่าน้ำค่าไฟก็เดือนละ สอง บิลก็ได้นะครับ ก็มีรายได้แล้วครับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน รายได้จากการซื้อพรบนะครับ เช่นเดิมผมมีสายงานลงไป หก ชั้นนะครับ คุณซีซื้อพรบรถให้ตัวเองนะครับ ได้ส่วนลดในระบบไปแล้ว หกสิบ บาท อีก หก ท่านที่เหลือนะครับ ได้ด้วยครับ สิบ บาทต่อท่าน เท่ากับว่าถ้ามีสมาชิก หนึ่งแสน คนนะครับ ปีหนึ่งก็ได้แล้วครับ หนึ่งล้านบาท ทุกๆรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะมีการหักภาษีณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทุกๆสิ้นปีท่านสามารถขอเอกสารจากบริษัทได้ เพื่อเอาไปหักค่าใช้จ่ายหรือว่าแสดงการเสียภาษีกับสรรพากรครับ รายได้ทางที่ หก เป็นโปรโมชั่นรายเดือนนะครับ จัดโปรโมชั่นตามประกาศหน้าเดือนนั้นๆ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่บริหารระบบจนประสบความสำเร็จ รายได้ทางที่ เจ็ด นะครับ เป็นค่าขึ้นตำแหน่ง All Sale นะครับ All Sale คืออะไรมาดูกันครับ เมื่อท่านมีตำแหน่งนะครับ ท่านก็จะได้เข็มเกียรติยศตามตำแหน่งต่างๆ ถ้ามีรายได้ หกหมื่น บาทต่อเดือนหรือว่าต่อ สามสิบ วันก็จะเป็น Director นะครับ ถ้ามีจนถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน หรือว่าเป็น President เนี่ย ท่านก็จะได้ในส่วนของเกียรติยศเข็มเพชรและรับ All Sale หนึ่ง บาท All Sale ก็คือถ้าทั่วประเทศมีการสมัครเข้ามาเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นมีการสมัครมา หนึ่งหมื่น รายในเดือนนี้ ท่านก็ได้รับแล้วครับ หนึ่งหมื่น บาท จากทุกสาขาใหม่ที่สมัครในเดือนนั้นๆ แต่ยังไม่จบแค่นี้ครับ ถ้าภายใต้ลูกของท่านโดยตรง มีการเกิดเป็น President ด้วยนะครับ ถ้าเป็น สอง สาขา ท่านจะได้ All Sale เพิ่มเป็น สอง บาท ถ้าเป็น สาม หรือ สี่ สาขา ท่านก็จะได้ All Sale เป็น สามถึงห้า บาท ถ้าท่านมี President อยู่ใต้สายงานท่าน ห้า สาขานะครับ จากจำนวนสมาชิกที่ หนึ่งหมื่น คนเท่าเดิมสมัครใหม่เข้ามา ท่านได้สาขาละ สิบ บาท เป็น หนึ่งแสน บาทครับ รายได้ทางที่ แปด กองทุนสวัสดิการและสลากออมสินนะครับ แหล่งที่มาของเงินทุนก็มาจากรายได้จากการสมัครนะครับ แล้วก็รายได้จากการที่สมาชิกใช้ระบบแบ่งปันผลมานะครับ มีกองทุนบริหารอย่างโปร่งใสนะครับ กองทุนสวัสดิการครอบครัวและสมาชิกไม่ใช่ประกันชีวิต ไม่ใช่ฌาปนกิจสงเคราะห์ เป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับสำหรับสมาชิกที่หยุดหายใจถาวร โดยจ่ายตามจำนวนเงินกองทุนสะสมที่มีในบัญชีของกองทุนณเดือนนั้นๆ การจ่ายเงินนะครับ มองภาพโดยรวมนะครับ ก็คือจ่ายกับการเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ ยกเว้นฆาตกรรมเพื่อเอาเงินกองทุน อันนี้ก็ต้องอยู่ที่การตรวจสอบนะครับ ก็แบ่งจ่ายตามลำดับชั้นนะครับ ตั้งแต่ จี หนึ่ง จนถึง จี สี่ ได้สูงสุดนะครับ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาทครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็พิจารณาเป็นในส่วนของสวัสดิการข้ออื่นๆให้ แล้วก็เฉพาะผู้ที่ซื้อระบบตั้งแต่ จี สอง จนถึง จี สี่ นะครับ ได้รับสลากออมสิน หนึ่ง หมายเลข ลุ้นรับรางวัล สิบ ล้านบาทนาน สาม ปีจากธนาคารออมสิน สิทธิ์ในการรับกองทุนนะครับ สำหรับเฉพาะท่านที่สมัคร จี หนึ่ง ถึง จี สาม จะต้องมีการแนะนำนะครับ ผู้ที่เข้ามาสนใจหรือว่าซื้อระบบเนี่ยซ้าย หนึ่ง ท่านและขวา หนึ่ง ท่าน โดยนับจากวันที่ครบคุณสมบัติเป็นวันเริ่มต้นนะครับ ไปอีก เก้าสิบ วัน จึงจะมีสิทธิ์ได้รับกองทุนสวัสดิการสูงสุดนะครับ ไม่เกินตามลำดับที่เห็นนะครับ ก็คือ ห้าหมื่น หนึ่งแสน และ สองแสน บาท แต่ถ้าท่านซื้อระบบแบบ จี สี่ ที่ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านไม่ต้องแนะนำใคร นับจากวันที่ซื้อไปจนครบ เก้าสิบ วันนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับกองทุนสวัสดิการได้เลยนะครับ สูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท แต่อย่างที่บอกนะครับว่ากองทุนนี้จะได้เมื่อหยุดหายใจถาวร เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบใช้กองทุนครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานดีกว่า สรุปนะครับ ใช้บริการตนเองและผู้อื่นได้ส่วนลด ได้ค่าแนะนำลึกลงไปถึง หก ชั้นสายงาน ได้ค่าจับคู่เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน มีค่าบริหารทีมลึกถึง ห้า ชั้นนะครับ ได้ค่าส่วนแบ่งหรือว่าเงินปันผลลึกถึง หก ชั้นสายงาน มีโปรโมชั่นรายเดือนให้ มีค่าขึ้นตำแหน่ง All Sale มีกองทุนสวัสดิการครอบครัวและสมาชิก ซึ่งทั้ง แปด หัวข้อนี้ไม่มีจุดไหนที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ ไม่ต้องซื้อสินค้า ไม่ต้องตุนของ ไม่ต้องรักษายอด สมัครครั้งเดียวใช้ระบบได้ตลอดชีพ และเป็นมรดกได้ เมื่อสมัครแล้วนะครับ เราก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์เป็นเครื่องมือช่วยขยายงานนะครับ ท่านสามารถสมัครเว็บไซต์เพื่อใช้เป็นชื่อของท่านเองได้ครับ อันนี้สรุปให้เห็นอีกครั้งนะครับว่าแต่ละการลงทุนแต่ละอย่างเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ก็ในเรื่องของเงินจับคู่ครับ สูงสุดต่างกันในแต่ละวัน ในเรื่องของคะแนนที่ได้รับนะครับ ในเรื่องของค่าแนะนำนะครับ ในเรื่องค่าแนะนำของชั้นลูกนะครับที่ต่างกัน ค่าบริหารทีมระหว่าง สองจุดห้า และ สามเปอร์เซ็นต์ เงินกองทุนนะครับ ก็จะมีผลกับในเรื่องของการจ่ายกองทุนสวัสดิการนะครับ ที่จะได้ต่างกันไป ในเรื่องของสลากออมสินนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าที่ สี่พันห้าร้อย บาท ท่านไม่ต้องแนะนำใครนะครับ ครบ เก้าสิบ วันก็มีสิทธิ์ในกองทุนได้ทันที แล้วก็หากมีการสมัครมาแล้วนะครับ สามารถอัปเกรดเลเวลตัวเองได้นะครับ ก็ดูตามแผนภูมิตรงนี้ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานระบบ โอ เอส โอ นะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเราโทรเข้า call center นะครับ โทรฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถเติมเงินได้ทุกระบบและเครือข่ายนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นระบบต่างๆที่สามารถกดได้จากมือถือของท่านเลยนะครับ อยากเน้นว่าที่เห็นตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยก็ได้ มีแค่มือถือเครื่องละ สองถึงสามร้อย บาทก็ทำงานได้เลย ส่วนเบอร์สำรองก็จะมีให้ใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะเสียค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับโปรมือถือท่านของท่าน แต่ถ้าใครใช้ซิมไมล์ก็โทรฟรีเช่นกันครับ การเอาเงินเข้าระบบนะครับ ก็สามารถโอนเข้าบัญชีบริษัทได้ แล้วก็สามารถเอาเงินเข้าระบบตอบรับอัตโนมัติได้ ท่านอยากใช้แค่ไหนก็โอนเข้าไปแค่นั้นครับ ขั้นต่ำห้าร้อยบาท โอนเยอะใช้ไม่หมดเรียกเงินกลับคืนก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหายหรือว่าต้องไปทิ้งในระบบให้เสียเงินแต่อย่างใด อันนี้นะครับมีคนถามว่าทำยังไง ถึงจะสามารถหาเงินหลักแสนได้นะครับ งานแรกของท่านก็คือหาคนที่การเงินเดือนละแสนสองคนมาติดตั้งระบบนะครับ มองภาพนะครับ ท่านได้ค่าแนะนำท่านได้ค่าแนะนำ ท่านได้ค่าจับคู่ นะครับเมื่อมีทั้งหมดแล้วเงินก็จะเข้าสู่ระบบ โอ เอส โอ ของท่าน งานที่สองนะครับถ้าท่านมีทีมงานแล้วท่านต้องช่วยทีมงานครับหาคนที่ต้องการรวยจริง เมื่อทีมงานมีการสร้างสายงานมีการสร้างรายได้ ท่านก็จะได้ค่าจับคู่ไปด้วยครับ ก็เป็นเงินของท่านเช่นกัน นี่ครับเมื่อเขามีการสร้างสายงานที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นเขาก็ได้เงินเราก็ได้เงินครับเข้ากระเป๋าเราเช่นกัน อย่าลืมนะครับเครือข่ายที่จะดีต้องมีสามหัวข้อ อย่างที่เห็นว่าชวนแล้วเขาทำต่อเรื่อยๆไม่หยุด สมัครแล้วมีแต่ได้ไม่มีเสีย รายได้ไวเห็นผลเร็วในแต่ละวัน ถ้าไม่มีสามข้อนี้ไม่ว่าเครือข่ายใดๆก็อย่าไปทำให้เสียเวลาครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านที่สนใจและให้เกียรติรับฟังนะครับแผนบริหารระบบบริการและผลตอบแทนของบริษัท Good Topup ผมณัฐกรพลอยแหวนผู้บรรยายในครั้งนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ